สุสานโบราณแห่งความเงียบงัน เคยได้ยินชื่อนี้ไหมครับ ตำนานเล่าขานกันว่า ที่นั่นคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับน่ากลัว อยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ ที่แม้แต่แสงแดดก็ส่องไม่ถึง ผมเคยไปเยือนที่นั่น ครั้งนั้นเป็นคืนเดือนมืด บรรยากาศชวนขนลุก ลมพัดผ่านกิ่งไม้ ส่งเสียงหวีดร้องราวกับเสียงคร่ำครวญ แผ่นหินโบราณที่ปกคลุมด้วยมอสสีเขียวเข้ม ดูราวกับว่ากำลังหายใจ ความเงียบงันปกคลุมไปทั่ว ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัว ผมเดินวนเวียนอยู่ในนั้น พยายามไขปริศนา แต่ก็ไม่พบอะไร นอกจากความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างเฝ้ามองอยู่ ความเงียบงันที่นี่ไม่ใช่แค่ความเงียบธรรมดา มันคือความเงียบที่ทิ่มแทงหัวใจ ความเงียบที่บอกเล่าเรื่องราว ความเงียบที่ซ่อนความลึกลับไว้มากมาย จนกระทั่งรุ่งเช้า ผมตัดสินใจออกจากสุสาน ทิ้งความเงียบงันและปริศนาไว้เบื้องหลัง แต่ความรู้สึกนั้นยังคงติดอยู่ในใจ ความเงียบงันของสุสานโบราณ มันยังคงเป็นความลับที่รอวันถูกไขออก หรืออาจจะไม่มีวันถูกไขออกเลยก็เป็นได้